เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญา ตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะสำหรับมาตรา 6 งบกลางนะคะ602,000ขอปรับลดเหลือ 627,968 ล้านบาทเศษนะคะหรือว่าปรับลด 50,000 ล้านค่ะท่านประธาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่มีการปรับลดงบกลางนะคะเนื่องจากว่าการเบิกจ่ายงบในส่วนของเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นที่ อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะรวมไปถึง มีการโยกโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณในส่วนนี้เพื่อไปชำระหนี้อื่นๆที่อาจจะตั้งงบประมาณไม่เพียงพอฉันขอเล่าเริ่มต้นจากเรื่องนี้แล้วกันค่ะท่านประธาน เรื่องของเงินชดใช้เงินคงคลังนะคะปีนี้เงินชดใช้เงินคงคลังเนี่ยเป็นรายการที่เพิ่มขึ้นมา 123,541 ล้านบาทนะคะต้องถือว่าปีนี้เป็นปีที่เราตั้งงบชดใช้เงินคงคลังสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เกิดมาไม่เคยเจอไม่เคยพบเคยเจอนะคะที่ตั้งเงินชดใช้เงินคงคลังสูงขนาดนี้แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณนะคะก็ใกล้เคียงกับปี 2567 ที่มีการตั้งเงินชดใช้เงินคงคลังเอาไว้ 118,000 ล้านบาทเศษแต่นั่นเป็นเงินชดใช้การใช้เงินคงคลัง2ปีงบประมาณค่ะท่านประธาน65กับ66แต่ของ69เนี่ยที่เราตั้ง 123,000 เนี่ยตั้งไว้สำหรับปี67ปีเดียวนะคะเท่ากับปี67เนี่ยเราใช้งบประมาณไปเนี่ย 3.8 ล้านล้านกว่า ไม่ได้ใช้แค่เท่าที่ทางสภาได้อนุมัติไปนะคะแล้วที่ต้องใช้เงินคงคลังเนี่ยก็เกิดมาจากว่าตั้งไว้ไม่พอ แต่ปกติตั้งไว้ไม่พอก็ไปใช้งบกลางเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นนี่แหละแต่เงินสำรองก็ไม่พออีกนะคะปี67ใช้เก่งมากใช้เหลือ650ล้านบาทจากที่สภาอนุมัติไป เกือบแสนล้าน มาดูว่าใช้อะไรบ้างนะคะชำระดอกเบี้ยค่ะเกือบ 40,000 ล้านบาทนะคะบำนาญข้าราชการอีก 40,000 ล้านค่ารักษาพยาบาลข้าราชการ 24,000 ล้าน งบบุคลากรเงินเดือนพนักงานนะคะก็ตั้ง 17,000 ล้านบาทท่านประธานดูแต่ละอันนะคะมันเป็นรายการที่ต้องคำนวณล่วงหน้าได้อยู่แล้วแต่มันเกิดการตั้งใจค่ะตั้งใจที่จะตั้งไว้ให้ต่ำกว่าความเป็นจริงแล้วค่อยไปอาศัยเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นในอนาคตแทนและพอปีไหนเนี่ยที่มันตึงมือมากๆอย่างเช่นปี67ที่ต้องใช้เงินส่วนหนึ่งไปใช้กับโครงการเงินแจกเงินหมื่นให้กับกลุ่มเปราะบางก็เลยตึงมือขนาดที่ต้องไปใช้เงินคงคลังซึ่งเป็นเกสสุดท้ายแล้วที่เราจะเอามาใช้ได้แต่ว่าพอใช้ก็ต้องมาตั้งงบใช้คืน ปีนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์ใกล้เคียงกันอีกค่ะท่านประธานดิฉันก็พูดทุกปีแต่ว่าก็ไม่เคย มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะคะไปดูดอกเบี้ยกันค่ะดอกเบี้ยเนี่ยนะคะก็ตั้งไว้ต่ำกว่าที่เคย ตั้งไว้ในแผนการคลังระยะปานกลางนะคะจากเดิมที่จะต้องใช้คืนตัวดอกเบี้ยเนี่ยประมาณเกือบ 300,000 ล้านบาทเศษนะคะปีนี้ก็ตั้งชดใช้ดอกเบี้ยเนี่ยเพียงแค่ 200,000 ล้านบาทเศษนะคะลองดูนะคะตัวสีเหลืองๆเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนที่ปรากฏตามร่างงบประมาณนะคะจะเห็นว่าต่ำกว่าสีเทาๆที่เคยตั้งไว้ในแผนการคลังระยะปานกลางจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยต่อรายได้ของรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องทะลุ 10% ไปนานมากแล้วเพียงแต่ว่ามีการดีเลย์หรือว่าชะลอไม่ให้ถึงสักทีนะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะก็คิดว่าสุดท้ายยังไงก็คงจะต้องมีการชำระดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะถึงแม้ว่าทางสำนักงบประมาณเองกระทรวงการคลังเองก็บอกว่าลุ้นว่าดอกเบี้ยลดลงในอนาคตและเดี๋ยว การ งบประมาณที่จะต้องใช้ในการชำระดอกเบี้ยเนี่ยต้องลดลงตามนะคะแต่ว่าดิฉันก็คิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะเพียงพอก็คงจะต้องมาใช้เงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นอีกแล้วหรือไม่ก็ต้องใช้เงินคงคลังนะคะอีกรายการหนึ่งที่เป็นแบบนี้มาทุกๆปีนะคะขออภัยที่สีไม่ชัดนะคะก็คือเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะกับค่ารักษาพยาบาลข้าราชการค่ะท่านประธานดูเส้นประ คือเส้นที่เบิกจ่ายจริงเส้นข้างล่างเส้นทึบคือเส้นที่เป็นงบตามพรบนะคะจะเห็นว่าตั้งไว้ไม่เคยพอเลยสักปีหนึ่งตั้งแต่ที่เอามาตั้งแต่ปี 62 แล้วก็ยิ่งถ่างนับวันก็ยิ่งถ่างยิ่งถ่างยิ่งถ่างออกไปนะคะจากปี 67 เนี่ยที่เมื่อกี้เล่าแล้วว่าต้องไปใช้เงินคงคลังประมาณ 40,000 ล้านปี 68 เดี๋ยวก็ดูทรงน่าจะต้องไปใช้เงินคงคลังอีก 40,000 กว่าล้านปี 69 นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยตั้งต่ำกว่าที่เป็นคำขอเอาไว้เนี่ยถึง 50,000 ล้านบาทท่านประธาน ขออย่างนี้ มันคำนวณได้อยู่แล้วว่าจะต้องมีข้าราชการที่ เกษียณกี่คนต่อปีนะคะมันไม่มีทางผิดพลาดกันได้มากขนาดนี้นะคะจากที่ทางกรมบัญชีกลางขอมาอันนี้เป็นความตั้งใจส่วนค่ารักษาพยาบาลข้าราชการนะคะก็จะเห็นว่า ได้เริ่มมีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะคะเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ทันกับการเจริญเติบโตของค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการอยู่ดี2ไอเทมนี้รวมกันเนี่ยก็คือน่าจะต้องใช้งบกลางไปแล้ว 60,000 ล้านบาทเศษ ท่านประธานคือมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปใช้เงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นในรายการที่เราสามารถที่จะคาดการไว้ล่วงหน้าได้ แบบนี้มันไม่ได้ตั้งไว้งบกลางเงินสำรองนี้ไม่ได้ตั้งไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในงบที่มันตั้งใจตั้งขาดนะคะท่านประธาน มีไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือค่า K ค่า K คืออะไรค่า K ก็คือเงินชดเชย ค่างานสิ่งก่อสร้างนะคะหน้าต่อไปค่ะก็คือเวลาที่ บริษัทรับเหมาก่อสร้างต่างๆเนี่ยนะคะรับงานไปแล้วแล้วมีความผันผวนของราคาวัสดุก่อสร้างนะคะก็คืออิฐหินปูนทรายที่มันขึ้นกันรายวันนะคะอาจจำเป็นที่ต้องมีการชดเชยค่าก่อสร้างเพิ่มเติมค่าเค นะคะค้างจ่ายกับทางบริษัทรับเหมาเนี่ย 3,000 ล้านบาทแล้วท่านประธานแต่ตั้งงบไว้ปีละ960 ล้านแล้วเมื่อไหร่จะใช้หมดแน่นอนท่านอาจจะบอกว่าเดี๋ยวก็ไปใช้เงินเหลือจ่ายของหน่วยงานก่อนหรือไปใช้เงินนอกงบประมาณก่อนนะคะแต่ว่ามันเริ่มเป็นการที่ดินพอกหางหมูขึ้นเรื่อยๆนะคะล่าสุดที่เช็คเนี่ยตัวค้างจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 3,500 ล้านบาทแล้วเมื่อสักครู่ทางท่านสุพนัทก็มีการพูดถึงการที่เราอยากที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมของผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็รู้ว่ามีการล้มหายตายจากกันไปเยอะจากการที่ขาดสภาพคล่องแล้วดูรัฐบาลทำ นะคะตั้งไว้แบบนี้แล้วผู้รับเหมาจะอยู่กันได้ยังไงนะคะดังนั้นค่ะมันอาจจะฟังดูประหลาดแต่ดิฉันไม่อยากให้มีการตั้งงบกลางเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นเพียงแค่มาโปะในส่วนของงบที่ขาดนะคะหน้าต่อไปค่ะ ปี 67 อย่างที่บอกอย่างที่เล่าไปนะคะว่าใช้หมดจนหยดสุดท้ายนะคะรีดสุดท้ายแล้วเหลืออยู่แค่600ล้านบาทแต่ปี 68 ค่ะ ปีนี้ตั้งไว้ 96,000 เนี่ยเพิ่งใช้ไปได้แค่ประมาณ 20,000 กว่าล้านเท่านั้นเองนะคะก็ยังเหลืออีก 70,000 ล้านเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่ กักเอาไว้ในไตรมาสสุดท้ายนะคะเผื่อจะต้องไปใช้จ่ายชำระหนี้อะไรต่างๆหรือไม่นะคะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเราก็เห็นถึงประสิทธิภาพของการเบิกจ่ายเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นนะคะส่วนหน้าสุดท้ายท้ายสุดค่ะหน้าสุดท้ายค่ะก็คือ ปีนี้ปี 68 นะคะปีนี้เนี่ยมันมีงบกลางก้อนที่เป็นการช่วยเหลือภัยแล้งนะคะแล้วเราพบว่ามันมีข้อพิรุธว่ามีการจัดสรรงบกลางเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นเพื่อช่วยเหลือภัยแล้งในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางพรรค แกนนำรัฐบาลนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นท่านอิทธิพลได้อภิปรายไปแล้วในวาระที่1นะคะหลังจากนั้นสำนักงบประมาณก็ร่อนหนังสือให้ทุกหน่วยงานทบทวนโครงการนี้นะคะแต่ณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทบทวนเสร็จแล้วนะคะอยากจะลองกันตั้งงบยื่นเข้ามากันอีกสักรอบหนึ่งนะคะจากเราก็ปรับลดจาก 7,400 ล้านเหลือ 2,108 ล้านนะก็นับว่าใจกล้ามากนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในการสอบของปปช.อยู่ด้วยนะคะก็ขอให้รอบนี้ 2,108 ล้านบาทมีการกระจายตัวที่ไม่ กระจุกอยู่ที่พรรคใดพรรคหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลใดพรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งนะคะเพื่อให้การแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนประสบความสำเร็จค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
เชิญคณะกรรมาธิการตอบชี้แจงครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมาก นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายในหมวด2มาตรา6ครับเรื่องของงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะครับผมขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจ จากที่ได้รับมอบหมายในฐานะกรรมาธิการจากสภาผู้แทนราษฎรให้ไปทำงานนะครับสิ่งที่เราไปสอบถามก็คือเรื่องที่ท่านได้สอบถามเช่นเดียวกันนะครับว่ามีการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 เพื่อชดใช้เงินคงคลังตามพรบเรื่องของเงินคงคลัง 123,000 ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับไปใช้อะไรบ้างนะครับซึ่งจากการสอบซักถามและมานำเสนอเรียนต่อท่านสมาชิกทุกคนนะครับว่า มีการเบิกจ่ายเกินกว่างบประมาณที่ตั้งไว้จริงๆนะครับในปี 2568 นะครับมีรายการทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งก็คืองบกลางรายการเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะครับ ขาดไปประมาณ 42,127 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งมีการเบิกจ่ายเกินกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ เป็นงบประมาณค่าใช้จ่ายตามสิทธิ์ของบุคลากรที่กฎหมายระบุไว้ซึ่ง เป็นการตั้งงบประมาณล่วงหน้าครับจึงพิจารณาจัดสรรให้ดูจากสถิติผลการเบิกจ่ายในปีที่ผ่านมานะครับ2ก็คืองบกลางรายการค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐจำนวน 23,943 ล้านบาทเศษ นะครับซึ่งก็เป็นงบประมาณที่มีการเบิกจ่ายเกินกว่าที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ3คืองบกลางรายการเงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐจำนวน186ล้านบาทเศษนะครับ4งบชำระหนี้ภาครัฐในส่วนของดอกเบี้ยจำนวน 39,719 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งเป็นไปตามภาวะการทางเศรษฐกิจในขณะตั้งงบประมาณซึ่งมีความผันผวนอยู่ในระดับความไม่แน่นอนสูงเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวจึงคาดการณ์ว่าจะมีการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปในหลายประเทศนะครับในขณะที่ตั้งงบประมาณปี 68 นะครับ 5 แผนงานบุคลากรภาครัฐครับจำนวน 17,000 ล้านบาทเศษเนื่องจากมีการเบิกจ่ายจะไปเป็นไปตามสิทธิ์และการขอใช้สิทธิ์และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงของแต่ละบุคคลซึ่งเป็นระดับจุลภาคที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำนะครับ6ครับการจำหน่ายเหรียญกระสาบถอนคืนและเหรียญกระสาบชำรุดเพื่อนำไปยุบหลอมจำนวน400ล้านบาทเศษนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า งบประมาณในส่วนของงบกลางเนี่ยนะครับที่ตั้งเอาไว้นะครับอย่างที่ท่านได้อภิปรายกันมีอยู่12หมวดนะครับแน่นอนครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงบสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นแต่ส่วนอื่นๆเช่นงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จพระราชดำเนินงบประมาณในเรื่องของการใช้เพื่อช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าดูชื่อแล้วท่านก็รับทราบได้ว่ามันเป็นงบประมาณที่ 1 ไม่มีหน่วยรับงบประมาณที่ชัดเจน 2 คือเป็นงบประมาณที่ไม่มีตัวเลข ที่ลงแน่ชัดเพราะว่าต้องดูสถานการณ์ ในรายปีว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะมีการเบิกจ่ายเท่าไหร่นะครับตาม บุคลากรที่ อาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะต้องเบิกจ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตามจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่สำนักงบประมาณก็จะทำความตกลงกับหน่วยงานก็คือกรมบัญชีกลางว่าในแต่ละปีจะมีการตั้งงบประมาณในส่วนงบกลางเหล่านี้เนี่ยมากน้อยเพียงไรซึ่งก็จะตั้งให้มีความพอเหมาะครับคงจะไม่มีการตั้งงบประมาณเผื่อเพียงพอจนกระทั่งว่า งบประมาณในส่วนนี้อาจจะเหลือได้เพราะการตั้งงบประมาณเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์หาก ตั้งงบประมาณมากเกินกว่าที่จำเป็นแล้วนำไปใช้ในส่วนอื่นได้เนี่ยนะครับเราก็อยากที่จะนำเม็ดเงินเนี่ยไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดหากมีการเบิกจ่ายไม่ครบแล้วเราปรับเปลี่ยนในส่วนนี้ไปใช้ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนนั่นย่อมเป็นประโยชน์มากยิ่งกว่านะครับเพราะฉะนั้นการตั้งงบประมาณเนี่ยก็แน่นอนครับว่าอาจจะไม่ได้ เพียงพอ 100% แต่แน่นอนว่าการตั้งงบประมาณปีนี้เนี่ยจากการสอบซักถามแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าการที่จะต้องใช้เงินคงคลังในบางส่วนนั้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแต่ไม่มากเท่ากับปีที่ผ่านมาซึ่งมีสูงถึง 120,000 กว่าล้านบาทนะครับผมต้องเรียนด้วยความเคารพในประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2เนี่ยในส่วนของงบกลางเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นมีการอภิปรายกันค่อนข้างมากผมต้องเรียนด้วยความเคารพต่อเพื่อนสมาชิกว่างบประมาณในส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จำเป็นนะครับผมก็กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกเกือบทุกท่านนะครับที่อภิปรายว่า งบในส่วนของเงินฉุกเฉินและเพื่อในกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเนี่ยนะครับเป็นงบประมาณที่มีความสำคัญเพราะว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติเหตุการณ์ปะทะชายแดนเหตุการณ์ที่มันไม่สามารถคาดการณ์ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันนะครับซึ่งงบประมาณในส่วนนี้ที่มีการตั้งในปีปัจจุบัน 98,000 ล้านและมีปรับเพิ่มเข้ามา 1,000 ล้านเป็น 99,000 ล้านเนี่ยเป็นงบประมาณที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ในปีที่ผ่านมายกตัวอย่างครับทางกรรมาธิการได้ไปสอบซักถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้รายละเอียดมาว่างบประมาณในส่วนของงบฉุกเฉินและจำเป็นเนี่ยปีที่แล้วตั้งไว้ทั้งสิ้นประมาณ 96,556 ล้านบาทเศษนะครับมีการใช้และผูกพันไปแล้วเนี่ย 40,000 กว่าเกือบ 50,000 นะครับ ประมาณ 40% 45% ครับหรือ 20,000 กว่าล้านบาทเนี่ยเป็นรายจ่ายที่เอาไปใช้เพื่อการเยียวยาหรือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรงนะครับเป็นต้นว่าน้ำท่วมภัยแล้งไฟไหม้นะครับเหตุการณ์ปะทะชายแดนด้วยนะครับ2เป็นรายการเพื่อใช้ในการป้องกันหรือแก้ไขสถานการณ์อันมีผลกระทบกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐอีกราวๆ 2,000 ล้านบาท นะครับ3เป็น ในส่วนของรายจ่ายที่ได้รับจัดสรรงบประมาณไว้แล้วแต่มีจำนวนไม่เพียงพอและมีความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐที่ต้องใช้จ่ายหรือก่อนหนี้ผูกพัน งบประมาณโดยเร็วนะครับอีกราว 4,500 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องของการที่จะต้องไปประชุมนานาชาติการดำเนินโครงการตามกระบวนการในการเข้าเป็นสมาชิกของ OECD เป็นต้นนะครับโครงการเหล่านี้เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดของรัฐบาลแต่มีการตั้งงบประมาณที่ไม่เพียงพอนะครับก็มีการใช้งบกลางเข้าไปเพื่อจัดสรรให้การดำเนินโครงการได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับ 3 4 ก็คือรายการที่ไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแต่มีภารกิจที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการและต้องใช้ในการ ใช้จ่ายแล้วก็ก่อนหนี้ผูกพันโดยเร็วอีกราว 6,500 ล้านบาทเศษ นะครับเช่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับการที่ เป็นรายจ่ายที่รองนายกรัฐมนตรีไปตรวจราชการในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับ และรวมถึงการใช้งบประมาณสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินนะครับตามการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน1:4,000 หรือที่เรียกว่า One Map นะครับเหล่านี้ก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ครับแล้วก็ในที่สุดก็ต้องใช้งบกลางในการไปดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับหลายท่านได้มีการสอบถามว่าในส่วนของงบกลางกรณีฉุกเฉินและจำเป็นนั้น นำไปใช้อะไรได้บ้างนะครับในปีหน้านะครับต้องเรียนว่าโครงการงบในส่วนของงบกลางเนี่ยเป็นการตั้งงบประมาณที่ยังไม่มีโครงการขึ้นกับคณะรัฐมนตรีขึ้นกับทางนายกรัฐมนตรีขึ้นกับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณในการที่จะทำงานร่วมกันตามลำดับขั้นและก็ตามอำนาจหน้าที่ในการที่จะนำงบกลางเนี่ยไปใช้ในวัตถุประสงค์ในจุดประสงค์ใดๆนะครับแต่มีการสอบถามมาอย่างชัดเจนในเรื่องของ การใช้งบกลางไปในเรื่องของ ช่วยชาวนาได้หรือไม่เช่นโครงการไร่ละ 1,000 ผมต้องตอบต่อผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกว่าโครงการเรื่องของไร่ละพันก็เป็นโครงการที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีดำริที่จะเดินหน้าในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะครับแต่แหล่งเงินที่จะนำมาใช้ไม่ใช่ในส่วนของงบกลางครับเพราะว่าโครงการในเรื่องของโครงการอย่างเช่นไร่ละพันเนี่ยเป็นโครงการที่ดำเนินการตามนโยบายที่เรียกว่ากึ่งการคลังนะครับใช้งบประมาณจากรัฐวิสาหกิจเป็นผู้ดำเนินการในการดำเนินการไปก่อนนะครับก็คือมาตรา 28 นั่นแหละนะครับ ในส่วนของการชดเชยอื่นๆที่ท่านสมาชิกได้เรียนถามนะครับอย่างเช่นเรื่องของการไปชดเชยกับทหารที่ ประสบ เหตุเสียชีวิตแล้วก็อาจจะทุพพลภาพ จากเหตุการณ์ปะทะชายแดนนะครับต้องเรียนว่าคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติเงินงบประมาณไปแล้วผมจำตัวเลขไม่ผิดจะประมาณ300ล้านบาทนะครับสำหรับการไปชดเชยสำหรับผู้ที่เสียชีวิตสำหรับผู้ที่บาดเจ็บนะครับซึ่งมีการดำเนินการผ่านทางคณะรัฐมนตรีก็เป็นงบกลางในปี 2568 อย่างที่ท่านได้นำเรียนนะครับส่วนจะสามารถ ดำเนินการเลยไปยังกลุ่มอื่นๆที่ท่านได้มีความห่วงใยนะครับผมขออนุญาตรับข้อสังเกตของท่านเพื่อที่จะนำไปปรึกษาหารือกับทางคณะรัฐมนตรีส่วนที่ท่านถามว่าจะตอบได้หรือไม่เนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพว่ามาในวันนี้มาในฐานะของกรรมาธิการงบประมาณนะครับคงไม่สามารถตอบได้ด้วยตัวคนเดียวถึงแม้ว่าจะใช้เป็นฐานะของรัฐมนตรีก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งซึ่งต้องดำเนินการผ่านทางมติคณะรัฐมนตรีนะครับก็รับข้อห่วงใยข้อสังเกตของท่านด้วยความเคารพเพื่อที่จะนำไป ปรึกษาหารือในการดำเนินงานเดินหน้าต่อไปนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับมีการอภิปรายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายในปี 2568 นะครับผมได้ชี้แจงไปในมาตรา 4 ในบางส่วนแล้วนะครับอย่างแรกเลยก็คืออย่างที่ได้เรียนเนี่ยนะครับการดำเนินการในมุมของทางสำนักงบประมาณซึ่งทางกรรมาธิการงบประมาณปีนี้ได้สอบถามครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงบประมาณในปี 2568 ที่มีประเด็นกันอยู่ในการร้องไปยังปปช.นะครับ ก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าสิ่งที่ทางสำนักงบประมาณได้ตอบต่อทางกรรมาธิการก็อย่างที่ผมได้เรียนไปในเบื้องต้นนะครับประเด็นแรกเลยก็คือมาตรา 144 เนี่ยพูดถึงการที่ไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแปรยติ เปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนนะครับแต่อาจแปรยติในทางลดหรือตัดทอนรายจ่ายซึ่งไม่ใช่รายจ่ายตามข้อผูกพันอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ 1 เงินส่งใช้ต้นเงินกู้ 2 ดอกเบี้ยเงินกู้ 3 เงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมายนะครับโดยรายการส่งใช้ต้นเงินกู้และดอกเบี้ยเงินกู้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 วรรค 1เนี่ยจะปรากฏอยู่ในพรบงบประมาณหมวด 7 ครับ งบประมาณรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐมาตรา 40 นะครับซึ่ง เป็นคนละส่วนกันนะครับในส่วนของการดำเนินการตาม รายจ่ายชดเชยเพิ่ม ตามมาตรา 28 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐเนี่ยหมายถึงงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งให้เนื่องจากรัฐบาลรับภาระจะชดเชยค่าใช้จ่ายหรือการสูญเสียรายได้ในการดำเนินการที่รัฐบาลได้มอบหมายให้หน่วยงานของรัฐดำเนินกิจกรรมมาตรการหรือโครงการจึงเป็นงบประมาณที่เสนอตั้งอยู่ในมาตรา 29 ของพรบงบประมาณปี 2568 ครับไม่ใช่ส่วนของรายจ่ายสำหรับแผนบริหารจัดการหนี้ภาครัฐตามมาตรา 40 แห่งพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี แต่อย่างใดนะครับ ทั้งนี้นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเสนอตั้งงบปี 68 ไว้ทั้งสิ้น 59,000 ล้านบาทเศษ อยู่ใน 2 มาตราครับหนึ่งก็คือในส่วนของมาตรา 29 งบรายจ่ายของรัฐวิสาหกิจนะครับ วงเงินทั้งสิ้น 31,748 ล้านบาทเศษ กับมาตรา 40 ครับงบประมาณรายจ่ายสำหรับแผนการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ 28,049 ล้านบาทเศษนะครับสำหรับมาตราสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยตั้งไว้ในมาตรา 29 เพียงมาตราเดียวนะครับซึ่งในการพิจารณาทบทวนจะต้องพิจารณางบประมาณที่เสนอตั้งในมาตรา 29 เท่านั้น อันหนึ่งนะครับในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ครับ เคยมีการปรับลดงบประมาณของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ 3 แห่งวงเงินทั้งสิ้น 2,100 ล้านบาท นะครับซึ่งไม่ได้แตกต่างกันและสามารถดำเนินการได้โดยชอบตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งการปรับลดในส่วนของรายการที่รัฐบาลรับภาระจะชดเชยค่าใช้จ่ายหรือสูญเสียรายได้ในการดำเนินการของรัฐวิสาหกิจตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐเนี่ยเป็นวงเงินทั้งสิ้นในปีนั้นเนี่ย 1,100 ล้านบาทก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาใดๆและชอบโดยรัฐธรรมนูญและกฎหมายทุกประการนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของปปช.นะครับก็คงจะต้องปล่อยให้หน่วยงานตรวจสอบได้มีหน้าที่ในการดำเนินการอย่างอิสระแต่ในส่วนของกรรมาธิการงบประมาณที่เราได้รับมอบหมายจากท่านสมาชิกทุกคนให้ไปทำงานเนี่ยเราไปสอบถามมาได้ความมาดังนี้และนำมาแจ้งต่อท่านสมาชิกทุกท่านนะครับส่วนการสงวนความเห็นและการสงวนคำแปรยติของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนั้นกรรมาธิการเสียงข้างมาก ยืนครับในร่างที่ทางกรรมาธิการได้มีความเห็นไว้ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา